ผ้าถุงลายข้าวหลามตัด มีลวดลายที่สวยงามชัดเจน และมีเนื้อผ้าที่หนา เป็นผ้าทอลายโบราณ สืบทอดภูมิปัญญามาจากบรรพบุรุษ ใช้สวมใส่ในงานพิธีต่างๆ นกเขาเป็นสัตว์ที่นิยมเลี้ยงตามพื้นบ้าน สามารถพบเห็นได้ทั่วไปในพื้นที่ชุมชน เป็นนกที่เลี้ยงง่าย น่ารัก มีเสียงไพเราะ นิยมเลี้ยงเป็นงานอดิเรกไว้ฟังเสียงขัน กระทั่งเป็นเกมกีฬาประชันเสียง สร้างรายได้ให้แก่ผู้เลี้ยง ครกบดหรือเครื่องโมแป้งโบราณ เป็นหนึ่งในของโบราณที่หาดูยาก โดยครกบดทำมาจากซีเมนต์หรือหิน ครกบดจะประกอบด้วยสองส่วน คือตัวครกและฝาครก มีลักษณะเป็นฐานกลมเรียบ ด้านหนึ่งทำเป็นปากให้แป้งไหลลงสู่ภาชนะ ด้านบนของฝาครกทำเป็นแอ่งสำหรับใส่ข้าวที่จะบด ตรงแอ่งจะเจาะรูด้านล่างเพื่อให้ข้าวสารตกลงสู่ด้านล่าง